ช่างบิ๊กไบค์ระดับ top ของประเทศที่สามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันทักษะฝีมือช่างได้ มาจากศูนย์ไหน และมีใครบ้าง
กลุ่มที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณบรรลือฤทธิ์เดชสารบริษัทกรีนวิงจำกั
โอ้โห
ด
เท่มาเลยคนต่อไปค่ะคุณพงศิษฐ์จันทร์เกษมนะคะบริษัทโชคชัยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสวรรคโลกจำกัดค่ะ
ท่านที่สามครับ คุณปิยเทพสารีคำบริษัทโชคชัยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสวรรคโลกจำกัดเน่
คุณวัชรินทร์พรหมน้อยบริษัท พี เค ซี มอเตอร์ไบค์นครสวรรค์จำกัดค่ะ
และอีกท่านหนึ่งครับ คุณณัฐวุฒิลอยสายอ่อบริษัทเกริกไกรเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดครั
ว้า
บ
วโอ้โหโอ้โหชอบมากชอบกันการแบบหล่อเท
เฮ้ยชอบนะช่อบนะ
เออแล้วที่ใส่ชุดสีดำคือเท่มาก
โอเค ดุมากดุมากกลุ่มนี้ขอบคุณมากครับ
ว้าว กลุ่มสั้นนะคะวันนี้ต่อไปค่ะกลุ่มที่สองอย่าแพ้เขานะคะสำหรับห้าคนเพราะฉะนั้นเราไปดูกันที่ท่านแรกนะคะ
ไม่มีเกรง
คุณทวินเจียงราบริษัทพีเอาวันที่ไปบุรีรัมย์ค่ะ
ท่านต่อมาครับ คุณสักกรินสุขพอดีครับบริษัทจอเจริญชัยบิ๊กไบค์จำกัดพร้อมเท่ๆเลย
ว้า วท่านต่อไปค่ะคุณสรการทองสอคนค่ะบริษัทจอเจริญชัยบิ๊กไบค์จำกัดค่ะ
ท่านที่สี่ครับ คุณพบ ภูมิลิรัตน์บริษัทสีสมบูรณ์บิ๊กไบค์จำกัดครับ
ทวินนี้
mini heart
โอ้โห
อ่าเดี๋ยว
ด้วย mini heart
ชอบการส่ง mini heart ให้นะคะและคุณอภินันท์พานนท์บริษัทศรีสมบูรณ์บิ๊กไบค์จำกัดค่ะ
เออ โอ้โห กลุ่มนี้นี่พี่คนที่ตกรองเท้าเก่งมากฮะ
ทวินคนแรกนี้
โอ้โห
โอ้รองเท้านี่เห็นมาไกลๆ
ปีที่แล้วนี่ได้ที่สองในระดับเอเชียโอเชียเนียด้วยนะฮะแต่ว่า
ถูกต้องแต่ skill เขาเก่งไม่แพ้
ขอบคุณมากครับสำหรับกลุ่มที่สองนะ
เขาเอาไปแค่คนเดียวนะฮะปีนี้ก็เลยต้องมาชิงตั๋วใหม่เพื่อไปแข่งอีกรอบนึงนะฮะ
เราไปดูนะคะความมีพลังนะคะของฟันไบค์กลุ่มต่อไปค่ะเริ่มที่ท่านแรกค่ะเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณกาญจนาวัฒน์เพื่อสกุลบริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดค่ะ
ท่านต่อมาครับคุณอนุชิตเสี่ยงหวงบริษัทโลเฮงหมงเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดครับ
ว้าวและท่านต่อไปค่ะคุณมงคลคุณอารินค่ะบริษัทปิยะบิ๊กไบค์จำกัดค่ะ
ท่านต่อมาครับคุณอุกฤษรัตนบริษัทปิยะบิ๊กไบค์จำกัดครับ
และท่านสุดท้ายนะคะคุณณัฐวัฒน์สวยกิจบริษัท โอ เอ็น City Group จำกัดค่ะโอ้มาเลยโอ้โหโอ้โห
นี่ ไปแบบ
กลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มที่สี่นะคะเริ่มมาที่ท่านแรกกันก่อนค่ะท่านแรกค่ะเสียงปรบมือที่การต้อนรับคุณทรงวิทย์มีร่องบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดแผนกบิ๊กไบ
ท่านต่อมาครับคุณ
ค์ว้าวอุ้ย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 มันนึกว่าจะโอ้โห
ยังไงยังไงเฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้เล่นมุกนะคะทิพตาจริงๆค่ะ
แม่ นะฮะท่านต่อมาครับคุณเจ้าพลอยู่หลายบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดแผนกบิ๊กไบค์
ให้ยังไงดีคะอ๋อสวัสดีนะคะท่านต่อไปค่ะคุณเอกพงศ์ค่ะมรมัตบริษัทไทยไทยฮอนด้าจำกัดแผนกบิ๊กไบค์ค่ะ
ท่านต่อมาครับคุณพัฒนศักดิ์มีแพ้วครับบริษัทยศเจริญมอเตอร์ไบค์จำกัด
และท่านต่อไปนะคะคุณวันลบอินทาวิรัตบริษัท เอ็ม ซี ซุปเปอร์ไบค์จำกัดค่ะ และนี่คืออีกห้าท่านนะคะว้า
ขอบคุณมากครับกลุ่มที่สี่ขอบคุณครับ
โอ้ชอบคุณทรงวิทย์มาก
แม่
มากับแว่นสุดเท่
จริงๆ แล้วมันก็จะมีช่างบิ๊กไบค์อีกคนหนึ่งนะครับที่ไปรออยู่ในการแข่งขันระดับโลกกันนะครับ ก็คือช่างแมนหรือมนตรีเนิมนิ่ม จากไทยฮอนด้าที่ประจำอยู่ที่ศูนย์บิ๊กวิงเลียบด่วนรามอินทราแต่ในการแข่งขันครั้งต่อไป ใครจะสามารถได้ตั๋วไปแข่งต่อในระดับเอเชียโอเชียเนีย อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ